วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณ วัดราชโอรสารามราชวรวิหารเขตจอมทองเป็นวัดแรก การนี้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารโดยเสด็จในการนี้ด้วย วัดราชโอรสารามวรวิหารสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมเรียกว่าวัดจอมทองวัดเจ้าทองหรือวัดกองทองเป็นวัดประจำรัชกาลที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามภายในวัดมีสถาปัตยกรรมระหว่างไทยและจีนที่ประยุกต์ร่วมกันอย่างประณีตกลมกลืนโดยพระอุโบสถและพระวิหารไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์แต่หลังคาพระอุโบสถเป็นกระเบื้องเคลือบแบบไทยนับเป็นวัดแห่งแรกที่นำศิลปะแบบจีนมาประยุกต์ให้เข้ากับวัดไทยได้อย่างงดงาม ภายในพระอุโบสถประดิษฐานพระพุทธอนันตคุณอดุลยานบพิตรพระพุทธรูปปางสมาธิที่มีความงดงามองค์หนึ่งในสมัยรัชกาลที่สี่ได้อัญเชิญพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมาบรรจุไว้ที่ผ้าทิพย์พระพุทธรูปและที่ผนังด้านในพระอุโบสถเขียนเป็นลายเครื่องบูชาแบบจีนแทนภาพทศชาติชาดกและพุทธประวัติ จากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามเขต bangkok ใหญ่เป็นวัดที่สองซึ่งเป็นวัดประจำรัชกาลที่สองโดยเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาต่อมาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีทรงให้เปลี่ยนชื่อจากวัดมะกอกเป็นวัดแจ้งเนื่องจากเมื่อครั้งเสด็จกรีธาทัพล่องทางชลมากมาถึงวัดแห่งนี้ตอนรุ่งแจ้ง ต่อมาในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นอีกหลายครั้ง โดยในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างพระปรางมีความสูง แปดสิบเอ็ด เมตร แปดสิบห้า เซนติเมตรขึ้นบริเวณด้านหน้าวัดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานคร และในสมัยรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะเพิ่มเติมพร้อมกับให้อัญเชิญพระบรมอัฐิของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยมาบรรจุไว้ที่พระพุทธอาสน์ของพระประธานและพระราชทานนามวัดใหม่ว่าวัดอรุณราชวราราม นอกจากนี้ยังเคยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรหรือพระแก้วมรกตก่อนจะอัญเชิญไปประดิษฐานณวัดพระศรีรัตนศาสดารามพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ทรงวางพุ่มดอกไม้และทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยณพระบรมราชานุสาวรีย์ด้วย